สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ซีรีส์ไสยศาสตร์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เราจะพูดถึงเรื่อง อย่า รับขันโดยเด็ดขาดนะครับ ทำไม หยุดรับขันอย่ารับขันไม่ต้องรับขันอะไรทั้งสิ้นนะครับคือผมเห็นมาเยอะแล้วที่ชีวิตพัง เพราะว่าอะไรเพราะว่าการรับขันเนี่ย เหมือนกับการเรียกว่ามอบร่างคือเหมือนมอบสิทธิ์ในร่างกายให้ คนที่เรียกตัวเองว่าครูบาอาจารย์ นะไม่รู้จะไปทำหาอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ว่าตรงๆนะครับแล้วที่ส่วนใหญ่คือ เอ่อรับขันไปแล้วเนี่ยบางทีชีวิตมันเปลี่ยน จากเหตุปัจจัยหลายอย่างนะ โดนดูดบารมีไปบ้างก็มีนะครับหรือยืมขันยืมธาตุขันไปใช้หาอะไรก็ไม่รู้ก็มี นะครับทำอะไรแปลกๆก็มีนะครับหรือหรือเราอาจจะเป็น ส่วนที่เรียกว่าเขาถ่ายวิบากไม่ให้รับแทนก็มี เข้าใจไหม คืออย่าคิดว่าเอ้ยฉากหน้าเขาดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะ คือไอ้ดูดีเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยบอกให้นะครับ คือผมก็ล้างให้ไปหลายคนแล้วแต่ว่าคือไม่ต้องมานะผมไม่ได้เปิดสำนักนะครับ คือผมมีบทเขาเรียกว่า ประกาศสละประกาศถอนปฏิปทานะครับ ใช้บทนี้ได้เดี๋ยวผมจะโพสต์ให้พอดีตอนนี้ยอดคน follow มันเกินพันแล้วนะครับผมโพสต์ได้นะครับ นะก็เดี๋ยวจะโพสต์ให้นะฮะแล้วก็เอาไปใช้กันเอง เวลากล่าวบทประกาศสละประกาศถอนปฏิปทาทั้งหลายก็ให้หมดจิตหมดใจนะมันจะได้คลายออก นะเออแล้วก็ชดเชยชดใช้ไปด้วยการเทน้ำหยาดน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องให้คืนไปด้วย เพราะว่าเหมือนกับไปทำสัญญากับปีศาจไว้คือแรกๆอาจจะไม่เป็นปีศาจแล้วนะแต่ว่าพวกมีวิชาทั้งหลายหรือวิชาทั้งหลายเนี่ย ถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยมัน พูดง่ายคือคนยังมีกิเลสอยู่นะ เออมันก็ เดี๋ยวก็ทำอะไรมืดๆมานะครับมืดๆมาอย่างเงี้ย นะอย่างล่าสุดนี่ที่มาอีป้าคนหนึ่งที่มาวัดนี่ก็แบบ มาแบบงงๆลอยๆคือโดนมารสะกดมานะครับมาแบบลอยๆแล้วก็กลายเป็นว่า เป็นพลังงานของภาคมารนะครับที่มาป่วน เหล่าทีมผู้โปรดทั้งหลายในกลุ่มนะ เออผมเลยสะกดเลยนะครับสะกดเลยจับสะกดเลยหมดแรงเลยครับป้าหมดแรงนะครับ นะก็เพราะว่ามันใช้พลังของภาคมารอยู่ไง หมดแรงนะครับแล้วผมก็ไล่เลยบอกไม่ต้องมา ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมานั่งโพร่งอะไรด้วยเพราะมันไม่โพร่งอ่ะ มันมามันดูดอย่างเดียวนะครับมามันดูดอย่างเดียว ทีนี้คือพอ ถ้าจะมีหลงมาอย่างนี้อีกคือผมไม่รับเลย คือพูดง่ายๆคือถ้าไม่เคยฟังสัจธรรมมาก่อนไม่รับ ยังไงก็ไม่รับนะไม่ต้องเอามาอย่างเงี้ย คือตัดปัญหาไปเลยเพราะว่าภาคมารจะมาอย่างนี้บ่อยๆซึ่งไอ้ป้าคนนี้รับขันไงเข้าใจไหม รับขันเสร็จแล้วก็ไอ้คนที่เป็นครูบาอาจารย์ที่ทำพิธีรับขันให้ ก็โดนมารซ้อนไงแล้วก็ใช้ ไอ้สิ่งที่มันเชื่อมโยงมาเนี่ยนะ ในการที่สะกดมานึกภาพไหม มันสะกดตัว คนที่ เอ่อรับขันของเราอะนึกภาพไหม น่ากลัวไหมล่ะ นั่นคือหยุดเลิกรับขันไม่ว่าจะดูดีขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นพระธรรม พระเดี๋ยวนี้ก็โอ้โหอันนี้บอกตรงว่าแบบ จังมากอะ <laughs> นะ คือมันเอาไปทำอะไรต้องเยอะแยะนะที่ไม่ใช่ เป็นเนื้อหาของ ศาสนานะอืม เราไปทำของทำของทำอะไรใส่ หรือใครไปรับของมา วัตถุมงคลมามันก็กลายเป็นวัตถุอาคมได้นะวัตถุมงคลนะนะเป็นวัตถุเป็นสื่อไง นะครับนั่นคือเลิกรับพวกนี้เด็ดขาดเลยเลิกเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะ ไม่ยังทำของซ้อนลงไปได้อะคิดดูเดจังไหมล่ะ <laughs> มันจังไหมล่ะ จันไหมล่ะ มันเป็นอย่างนั้นแหละนะคือ คนยังมีกิเลสมันก็ทำได้ได้หมดแหละ <laughs> นั่นคือไม่ต้องไปรับอะไรนะครับสว่างโดยตัวเองศักดิ์สิทธิ์โดยตัวเองนะครับโปรดสัตว์ไปเรื่อยๆโอ้โหยิ่งกว่า ยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นแล้วอืม ไม่ต้องไปร้องขออ้อนวอนขออะไรเป็นฝ่ายให้เลยทันทีนะ เออนั่นแหละ ส่วนใครรับขันมาแล้วรับวัตถุอาคมมาแล้วมันก็เดี๋ยวผมโพสต์ให้เรื่อยๆนะผมโพสต์ให้เรื่อยๆก็มันเป็นคลิปวิดีโอจากอีกช่องหนึ่งที่เป็นเรื่องบทขอขมากรรมอะไรทั้งหลายนะครับ ช่องร่มโพธิธรรมนะครับแต่ว่าไม่ต้องมาหานะผมไม่ได้เปิดสำนักอะไรคือให้ฟรีทุกอย่างให้ฟรีใช้ไปเลยนะเคลียร์เองได้นะ บทสะกดมารก็มีบทสะกดซาตานบทสะกดมาร บท ประกาศสละประกาศถอนปฏิปทา บทอธิษฐานป้องกันการครอบงำบทขอมากรรมคุณไสยอู้มีเยอะแยะเลย ใช้ไปนะครับใช้ไป นะแต่เวลาขอขมากรรมก็ให้หมดจิตหมดใจอโหสิให้อภัยนะครับแล้วเดี๋ยววิบากกรรมเหล่านั้นสะท้อนกลับเขาเองทั้งหมดเลยนะ เออส่วนใครเอ่อ เรียกครอบขันครอบครูมานะเวลาเอ่ยนะ นะ ขอมอบกายถวายชีวิตแด่คุณพระรัตนตรัยแด่พระสัจธรรมและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมี ก็ให้หมดใจไปเลยเหมือนกับ มอบให้คุณพระรัตนตรัยดีกว่าไงนึกภาพไหม อืมนะ ดีกว่าไปทำสัญญากับปีศาจจำแรงมาในรูปแบบของอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะ อันนี้ต้องพูดตรงๆเพราะว่าเจอมาเยอะ แล้วคนนี้มาแบบ เนี่ย รับขันมาแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย นะ เออขนาดมีคนที่ต้องไปเป็นครูมโนราต่อเขายังคลายเลยจากการขอขมากรรมเนี่ยนะ คือพูดง่ายๆคือครูครูมโนราก็เอาเขาไม่ได้อะพูดง่ายๆนะ ตอนแรกขู่ว่าจะต้องตายต้องตายก็ไม่ตายอ่ะไม่ตาย มีองค์คุณดูแลอยู่มีคุณพระไตรดูแลอยู่จะเอาตายอ่ะ คือมันก็คือวงจรเหล่านี้เราตัดได้นะครับตัดได้ตัดเลยนะ ไม่ต้องเป็นภาระอะไรไม่ต้องไปเป็นเรียกว่า ทายาทของคุณยายวรนาถอะไรเงี้ยนะ <laughs> เข้าใจไหมเออนั่นแหละ โอเคนะครับวันนี้ก็จบแล้วนะไสยศาสตร์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับตอน หยุดเลิกรับขันเด็ดขาดนะครับ นะโอเคจบแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ